สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มีสูตรหนึ่งท่านผู้ชมเนาะอยากจะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเราก็เคยอลองคำนวณสูตรกันดูท่านผู้ชมเนาะอันนี้ผมก็เลยคิดอยากจะลองทำสูตรให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะ สูตรเจาะสองตัวบนนะครับ เน้นเน้นนะครับสามหาง อ่าสามหางก็คือจะได้เลขสามตัวสามชุดที่จะให้ ท่านผู้ชมลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันดูนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรที่เราสามารถที่จะลองคำนวณกันแล้วท่านผู้ชมว่ามันสามารถที่จะ เข้ามาทั้งหมดเนี่ย ประมาณเจ็ดงวดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตั้งแต่ เราจะทำย้อนหลังไปตั้งแต่วันที่ สิบหกนะครับสิบหกเดือนตุลานะครับ เรามาดูกันว่าสูตรนี้ ใช้ได้จริงไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองจดดูนะครับ สิบหกทับสิบนะครับ เดือนสิบมานะครับ เลขที่ออกก็ศูนย์ ห้า หนึ่ง อันนี้ล่างนะครับ อันนี้เป็นตัวล่างนะครับ อันนี้บน อันนี้ล่างนะครับ หนึ่งทับ สิบเอ็ด ออกสี่ศูนย์สี่ กับสี่ศูนย์นะครับ วันที่สิบหกทับหนึ่งหนึ่ง หวยออกหกหกสี่นะครับ ล่างออกสี่หก วันที่หนึ่งเดือนสิบสองนะครับ เก้าเก้าสี่ อันนี้เป็นหนึ่งนะครับ หกหกหนึ่งเนาะ เก้าเก้าสี่กับแปดสี่นะครับ สิบหกทับสิบสอง เลขที่ออกก็สามศูนย์สามนะครับ ก็เจ็ดศูนย์ แล้วก็มาวันที่สามสิบเดือนสิบสองนะครับ ออกหกสองแปด กับหนึ่งเก้านะครับ แล้วก็ รอบที่ผ่านไปก็คือวันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งนะครับ สาม เก้า ห้านะครับ เลขที่ออกล่างก็เป็นหนึ่งห้า ในสิ่งที่เราจะหาท่านผู้ชมเราจะหาแค่เฉพาะสองตัวนี้นะ สองตัวบนที่ที่เราออกที่เราจะเอานะครับ ก็คือก่อนงวดนี้นะครับก่อนงวดวันที่ออกนี้ก็คืองวดของวันที่ หนึ่งทับสิบนะครับเลขที่ ออกก็เป็นแปดเก้าสาม กับห้าเก้านะครับเลขอันนี้คือบนนะ อันนี้ล่างนะครับเดี๋ยวเราจะลองเริ่มตั้งแต่ รอบนี้เลยนะครับนี่รอบนี้มานะครับ อ่ะก็คือเจาะจากตัวนี้นะครับก็คือเอาสูตรนี้มาเริ่มนะครับห้าเก้านะครับเอา ล่างนะครับเฉพาะล่างเอาล่างสองตัวล่างนะครับคูณกันนะครับ คูณกัน นะครับ เดี๋ยวจะเอามาเทียบกันเลยนะ ห้ากับ ได้ ห้าเก้าสี่สิบห้านะครับสี่สิบห้านะ เลือกเฉพาะห้ามานะครับสูตรนี้เป็นการสูตรนับ นับเดินหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะลองมานับกันนะ ก็เลือกเก้า ห้า สี่สิบห้าเลือกห้ามานะครับ เท่ากับเป็น ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเราจะจับตัวตั้งก็คือตัวนี้นะครับนี่ฮะเป็นตัวตั้งไว้นะครับเป็นตัวตั้งนะครับ แล้วก็เอาไปจับคู่กับสี่ตัวหลัง นะครับ รอบนี้นะครับจะไปออกในวันที่สิบหกนะ จะได้เป็น นะครับห้า เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่งแล้วก็ห้า สอง นะครับ อันนี้ก็จะไปเข้ารอบนี้นะครับของ วันที่นี้นะครับ เป็นของวันที่สิบหกเดือนสิบนะครับท่านผู้ชมก็เข้าไปนะครับ รอบต่อไปเลขล่างของงวดนี้ท่านผู้ชมเนาะออกสามแปด คูณกันเท่ากับแปดสาม แปดสาม ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่เราเลือกตัวนี้นะท่านผู้ชม ก็เป็น สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ เราก็ใช้เลขสี่ที่เป็นตัวตั้งนะครับมาจับคู่กับสี่ตัวท้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็น สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์แล้วก็สี่ หนึ่ง อันนี้เข้าไปของรอบนั้น นะครับรอบนี้ก็ออกสี่ศูนย์นะท่านผู้ชมเนาะก็ไปเข้า ตรงนี้นะครับ อ่ะรอบต่อไปนะครับลองวันที่หนึ่งเนี่ยวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดวันที่หนึ่งพฤศจิกาก็คือ หวยล่างออกสี่ศูนย์ท่านผู้ชม สี่ศูนย์มันไม่สามารถที่จะคูณกันแบบว่าถ้าเป็นเลขศูนย์มันก็จะสี่คูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ใช่ไหมก็ดึงตัวหน้ามาท่านผู้ชมถ้ามันเป็นเลขหลักศูนย์เหมือนกันให้ดึงตัวหน้ามาคูณนะอันนี้เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้ไปคิดกันเนาะ สองตัวนี้คูณกัน สี่คูณสี่เท่ากับสิบหกเลือกเอาตัวที่มีเยอะกว่าท่านผู้ชมเนาะสิบหกเนาะ ก็เอาหกมาตั้ง หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เอาตัวแรกท่านผู้ชมมาจับกับสี่ตัวท้ายใช่ไหม ก็เป็นหก ศูนย์ ตอนนี้ก็จะได้เป็นหก ศูนย์นะครับจับเอาหกมาจับหก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สองแล้วก็หก สามนะครับ ก็จะไปเข้าตัวนี้ท่านผู้ชมเนาะนี่หก หนึ่งนะครับก็จะไปเข้าตัวนี้นะหก หนึ่ง โอเคนะครับวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดนะครับ เลขที่เลขล่าง ที่ออกก็คือสี่กับหก หกคูณกันก็ได้หก สี่ ยี่สิบสี่ นะครับก็เลือกสี่มานะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ ก็เอาสี่ตัวนี้นะครับไปจับกับ สี่ตัวท้ายตัวนี้นะครับก็จะเป็น สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่งนะครับ อันนี้นี่ไปออกทั้งล่างทั้งบนเลยท่านผู้ชมแต่ถ้าเราเลือกเอาแต่บนก็จะออกตัวนี้เนาะ ถ้าเราเลือกบนเราก็จะไปเล่นแต่บนท่านผู้ชมนะ ก็จะออกทั้งล่างทั้งบนนะครับ รอบต่อไปท่านผู้ชมวันที่หนึ่งเดือนสิบสองนะครับท่านผู้ชมหนึ่งธันวาเนาะล่างออกแปด สี่นะครับ แปดคูณสี่เท่ากับสาม สองท่านผู้ชมเลือกสามมานะ ผมบอกว่าไอ้ตัวที่มันเป็นตรงนี้ท่านผู้ชมถ้ามันคูณคูณกันเสร็จผลผลคูณมันออกมาเป็นตัวไหนตัวหนึ่งเนี่ยที่มันมีค่ามากกว่าให้เลือกตัวนั้นออกมาเนาะ สามนะครับตัวนี้เป็นสาม สองก็ได้สามมาสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์เนาะเอาตัวตั้งนะครับไปจับคู่กับตัวนี้สี่ตัวท้ายนะครับเป็น อ่ะสาม สาม เจ็ดนะครับสาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้าแล้วก็สาม ศูนย์นะครับนี่ ก็ไปเข้าตัวนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะเข้านี่ไหม โอเครอบนี้เหมือนกันท่านผู้ชมนี้รอบนี้ไปตรงกับรอบนี้นะมีความใกล้เหมือนกันก็คือให้ดึงสองตัวนี้มาหน่วย หน่วยบนกับ หลักสิบล่างนะถ้าสมมติว่าในกรณีที่ล่างออกเป็นศูนย์ท่านผู้ชมเราให้ไปดึงตัวนี้ขึ้นมานะท่านผู้ชม สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดท่านผู้ชม ก็เอาสองมานะครับ สองตั้งนะครับ นับเพิ่มไปสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ใช้สองตัวตั้งมาจับคู่กับสี่ตัวท้าย ก็จะได้สอง หก สอง เจ็ด สอง แปดแล้วก็สอง เก้า ท่านผู้ชม ก็ไปเข้าบนเหมือนเดิมนะก็ไปเข้าบนได้นะครับ ครับแล้วก็วันที่สามสิบ สามสิบเดือนสิบสอง นะครับสามสิบเดือนสิบสอง เอาหนึ่งคูณกับเก้า ได้เก้าท่านผู้ชม ได้เก้านะครับ ก็เอาเก้าตั้งเลยนะ เก้า สิบ เนาะสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกท่านผู้ชม ได้ตามนี้ ใช่ไหมแล้วเราก็เอาตัวนี้นะครับที่เป็นตัวตั้งใช่ไหม มา จับคู่กันท่านผู้ชมเนาะ ก็เป็นเก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้าแล้วก็เป็นเก้า หกนะครับ นี่ ก็ไปเข้าตรงนี้ท่านผู้ชม นะครับ เก้า ห้านะครับ โอเค พอได้อย่างนี้แล้วท่านผู้ชมเนาะรอบต่อไปของวันที่สิบเจ็ด มันออกหนึ่งห้าท่านผู้ชม อันเนี้ยออกหนึ่งห้าเดี๋ยวเราอันนี้เราจะไปคิดในรอบต่อไปของวันที่ ออกเป็นอะไรท่านผู้ชมอันนี้เราก็มาคิดเผื่อไว้เลยนะครับห้านะครับ หนึ่งคูณห้าได้กับห้านะ เอาห้ามาตั้งนะครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองท่านผู้ชม เอาห้ามา จับคู่ เรามาดูกันท่านผู้ชมว่าวันที่หนึ่ง เป็นเลขอะไรนะในระหว่างที่เราจับเนี่ยมันก็จะจับได้เป็นห้า เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง แล้วก็ห้า สองนะครับท่านผู้ชมจะได้สี่ตัวอย่างนี้นะครับได้สี่ตัวแบบนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าตัวเนี้ยมันออกไปแล้วใช่ไหม ถ้าเราจะตัดหรือว่าเราจะเผื่อไว้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะก็เอาไว้ก็ได้หรือจะตัดออกก็ได้แต่เน้นก็เน้นตัวนี้ไปนะครับเน้นไปนะครับ ก็ลองดูท่านผู้ชมเนาะวันที่ หนึ่ง ทับสอง จะออกอะไรนะครับสอง สองตัวบนนะครับสามหางที่ผมบอกเน้นไว้เมื่อกี้ท่านผู้ชมเนาะสองตัวบนสามหางผมก็เน้นเป็นห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองไว้นะครับเดี๋ยวมาดูกันเนาะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมก็ อยากจะรู้เหมือนกันท่านผู้ชมว่ามันจะออกเป็นเลขอะไรเนาะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับวันที่หนึ่ง เดือน กุมภาพันธ์นี้ท่านผู้ชมเนาะมาลุ้นกันว่าสองตัวบนจะเป็นอะไรจะออกหรือไม่ออกท่านผู้ชม โอเคนะครับสูตรนี้เราสามารถที่จะบอกท่านผู้ชมได้ตามนี้ท่านผู้ชมเนาะสามหางดังนี้เดี๋ยวเรามีตัวสูตรเจาะอีกตัวหนึ่งท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมติดตามรับชมคลิปวิดีโอต่อไปด้วยแล้วกันว่า มันจะเป็นอย่างไรท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามรับชมนะครับว่าเราจะเจาะลงไปอีกว่าอะไรจะมาในใน วันที่หนึ่งเดือนกุมภานี้นะครับอย่าลืมติดตามรับชมคลิปต่อไปนะครับว่าเราจะเจาะ เจาะลงไปจนกว่าจะเน้นให้ได้ท่านผู้ชมว่ามันจะมาหรือไม่มานะครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งนะครับวันที่หนึ่งนะ วันที่หนึ่งเดือนกุมภานะเดือนสองเนี่ยจะมาไหมท่านผู้ชมสามตัวนี้นะเดี๋ยวมารอลุ้นกันแล้วกันนะครับก็คลิปนี้ก็ต้องฝากท่านผู้ชมทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับคนงานทีมส่องเลขด้วยแล้วกันนะครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานคนส่องเลขด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ